สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ ค่ะเมื่อนี้ก็มาพบมาพอกับเซียนน้อยพารวย หลักหน่วยเนาะค่ะ ค่ะหลักหน่วยงวดที่แล้วเนาะค่ะ ของเซียนน้อยเข่าด้วยค่ะ เข้าบนเข้าล่างค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวงวดนี้มาแล้วเด้อค่ะ เซียนน้อยเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วเลขออกปุ๊บก็มาปั๊บเลยเด้ หลักหน่วยของเซียนน้อยนี่ แต่ว่าวิ่งวิ่งบ่เข้าเด้อค่ะ วิ่งรูดไม่เข้า เน้น เน้นหลักหน่วยค่ะ ค่ะของอ่าแนวทางของเซียนน้อยเนาะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งอันเก่ากัน ค่ะนี่ละอันดีเอ็นเอเก่าเนาะค่ะ หลักหน่วยของเซียนน้อยพารวยงวดวังหันเนาะค่ะก็มีเจ็ดมีห้า มีหนึ่งมีแปดมีสี่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะส่วนตัววิ่งเนาะตัววิ่งบ่เข้าค่ะ วิ่งสี่กับศูนย์มันบ่เข้าค่ะ แอดก็ไป บอกแล้วว่า หลักหน่วยเซียนน้อยพารวยนี่ แม่นอยู่เด้อค่ะ แม่นมากค่ะ เข้าบนเข้าล่าง แต่ว่าก็มีหลุดอยู่บางบางงวดค่ะท่านผู้ชม งวดนี้เฮาก็จะไปเบิ่งว่ามันมีหยังแน่ค่ะ ค่ะ หลักหน่วยเซียนน้อยงวดประจำวันที่สามสิบธันวาสองห้าหก เซียนน้อยพารวยให้หลักหน่วยมากอะ เจ็ด ห้า หนึ่ง แปด สี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ เอา มานี่ส่วนตัววิ่งค่ะท่านผู้ชม ตัววิ่งที่มีตัวใดแน่ งวดมังหันเลขออกสาม ห้าหก เจ็ดห้าเจ็ดค่ะท่านผู้ชม เราก็จะได้เลขวิ่งมาตัวนี้ค่ะ มังหันรุดค่ะท่านผู้ชมก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ ธรรมดามันก็มีหลุดมีเข่าธรรมดาละ วิ่งนี่เสี้ยนหน่อยบ่ค่อยเน้นปานใดดอก วิ่งรูดของรัฐบาลไทยนี่เน้นไปทั้งหลักหน่วยค่ะท่านผู้ชม หลักหน่วย แต่ก็มีวิ่งให้สูงวดคือเก่านั่นล่ะแต่ว่างวดบางหันมันหลุดค่ะเนาะ มี ห้ามีสี่ค่ะ วิ่งห้ากับสี่ จับคู่เฮาก็เอาหลักหน่วยเฮานี่ล่ะมาจับเนาะ ค่ะตัวใดออกแล้วก็ตัดออกเด้อค่ะ ห้าเจ็ด ห้าห้า ห้าหนึ่ง ห้าแปด ห้าสี่ค่ะ คู่คู่หลังก็มีโอ้งามเด้อค่ะ สี่งวดนี่อาจจะมาแรงอยู่เด้อ ตามฟังกระแสนี่มาแรงในจักหน่อยอยู่ค่ะ สี่ห้า สี่หนึ่ง สี่แปด สี่สี่ ค่ะ เดี๋ยวแอดสิตัดให้รถ แต่ว่ายังบ่เน้นเด้อค่ะ ให้ไปเบิ่งซะก่อนโตเน้นเนี่ยรออีกจักหน่อยก่อนเนาะ มือนี่กับหกตาวันที่เท่าใดล่ะ อีกตั้งหลายมือค่ะเดี๋ยวเฮาก็จังค่อยหาตัวเน้นมาให้เนาะ ค่ะแต่ตัวนี้ออกไปแล้วค่ะตัดเลยเนาะ ตัดจืดนี่ค่ะ ตัวนี้ก็ส่งสิออกไปแล้วเฮาก็ตัดออก วันนี้ก็สิเหลือหน่อยตัวเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เหลืออยู่บ่กี่หางเหลืออยู่ประมาณหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดค่ะ เหลืออยู่ทั้งหมดแปดชุดค่ะ ค่ะคันพี่น้องมีตัวใด ดีๆเด็ดๆก็เอามาจับใส่หลักหน่วยของเซียนน้อยก็ได้เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เจ็ดห้าหนึ่งแปดสี่ค่ะ นี่ล่ะ มาจับใส่กันเบิง มองหันคันผู้ใดได้โตดีมากมาจับใส่โอ้ยได้หอดบนหอดล่างแต่ว่าเซียนน้อยฝันดีไหมค่ะงวดวังหัน ฝันดีดี ฝันว่าเขา ไล่ยิ่งไหมคะจังได้ก็ต้องมีแปดอย่างแน่นอนคิดว่าเนาะ แต่ว่าก็มาอีหลีไหมคะ ก็เลยเอามาจับใส่หลักหน่วยเจ้าของนี่แหละได้แปดห้าตรงๆไม่ต้องกลับเลยค่ะ แปดห้าเพราะว่าของของเซียนน้อยนี่มันเป็นหลักหน่วยอยู่แล้วเนาะ เฮาซื้อแบบง่ายๆเลยบ่ได้บ่ต้องกลับไหมค่ะ เนาะ แบบง่ายๆไม่ต้องกลับเพราะว่าเขามีหลักหน่วยเป็นเป็นหลักอยู่แล้วเนาะ คันได้มากสิเขาก็มาจับใส่มันก็สิน้อยตัวลงเด้อค่ะ น้อยตัวมาก ใครก็เฮามั่วเฮาเดาเอาอยู่ดิ คันเฮามีหลักแบบนี้ค่ะ ดีก็เฮามั่ว มั่วมั่วไปก็คือมันหว่านแหโพดเนาะ มันก็เปลืองทุนเฮา เป็นกระสอบกับพ่อๆค่ะ คันเฮาบ่มีหลักแบบนี้แล้วเนาะ ค่ะ ส่วน เลขอ่า มีที่มาเด้อค่ะ เลขมีที่มาบางหันแน่นลาง ป๊าดพี่น้องเอ้ย เขาคักเขาเนี่ย นี่ไหมค่ะ เลขมีที่นะพี่ที่มานี่ค่ะ ถ่าในเด้อค่ะถ่าติดตาม ใกล้ๆจ่อๆมือพุ่นละเพิ่นจังค่อยจะมาเนาะค่อยจะมาให้เฮา นี่ล่ะกระถาเบิ่งถา ติดตามว่างวดนี้มันสิมีตัวใดแน่เนาะ ค่ะแต่ว่างวดอันนี้ก็บ่เปลืองทุนคือกันเด้ค่ะเพราะว่าเพิ่นเน้นไปทางล่างมากกว่า เน้นล่างแต่ว่ากันบน ส่วนมากจะเป็นล่างค่ะ ห้าแปดห้าตรงๆเลยวะงวดว่างหัน บ่ต้องกลับเลยค่ะบ่ต้องกลับอีหลีเลขเพิ่นนี่ คันกลับถือว่าหลุดเด้ค่ะคันมันออกตัวกลับของเพิ่นนี่เพิ่นถือว่าเลขงวดนั้นคือหลุดค่ะ นี่ละ อันนี้นี่โอ้ยแอดก็ว่าน่าติดตามมากๆเลยค่ะ แล้วก็เลขอัน ของเซียนน้อยไล่สดมือนั่นเนาะค่ะ ไล่สดมือนั่นแห้งไห้ซี่หางแบบนี้เลยค่ะ เนี่ย ไห้ซี่หางของเซียนน้อยเองนี่ละ เลขสายด่วนค่ะมันมาสายด่วนสี่หางแตกค่ะ สี่หางแตกเน้นสองหาง เน้นแปดห้ากับหกแปดค่ะ แตกไปที่แปดห้าค่ะแต่ตัวนี้นั่นเพิ่นบ่ฟันว่าบนว่าลางเด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นบ่ได้ฟันว่าบนว่าลางแต่เพิ่นให้มาแบบนี้เลย สายด่วนนี่ สายด่วน สี่หางแตก แต่เน้นสองหางค่ะท่านผู้ชมค่ะเนาะ ค่ะ เอามานี่เฮากับไปเบิ่ง ของเซียนน้อยคือเก่า หลักหน่วยจังได้กับบ่สู่หลักหน่วยเซียนน้อยได้ เนี่ยหลักหน่วยเซียนน้อยนี่ปังมากๆแม่นมากๆค่ะ นี่เพราะว่าไปได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะตัวนี้ ไปได้ทั้งบนทั้งล่างหลักหน่วยเซียนน้อยพารวยนี่ นี่ค่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอนะคะ เดี๋ยวขันจอมือจอเว้นแล้วขันแอดฟันแล้วแอดสิมาเว้าสู่ฟังเด้อค่ะคลิปต่อไปเพราะว่างวดสองสามงวดมานี่แอดฝันแม่นแม่น งวดออกเก้าเจ็ดกับฝันว่ามีคนเอากุ้งมาให้ค่ะ กุ้งก็คือเป็นเก้า คนที่เอามานั่นชื่อว่าจุ๋มกับจิมไหมค่ะแอดเคยฝันเห็นเพิ่นแล้วมันสิมีเลขเจ็ด แอดก็เลยตีว่าเก้าเจ็ดโอ้ยแตกตรงๆอีก งวดวังหันฝันว่ายิ่งปืนค่ะฝันว่าไรยิ่งปืนปืนยังไงก็ต้องเป็นแปดแอดว่าเลขดังมาเจ็ด ดังมาเจ็ดเพิ่นว่าเจ็ดสิบ่มีเจ็ดสิบ่มา แต่ก็มาคือเก่าเด้อ จังได้เพิ่นเก่าลงในเอ็นกองคือเก่าแหมเอามาร่วมกันคือเก่ามันสิเป็นไปได้บ่ว่าบ่มาเนาะค่ะ มาคือเก่า ค่ะก็ซึ่งเลขก็ออก ห้าเจ็ด แต่แอดนั่นว่าเจ็ดบ่มาแอดก็เลยบ่มักเอาตั้งแต่แปดห้าเนาะค่ะ เอาแต่แปดห้าเม็ดเดียวโอ้ยแอดว่าสิไปหาจัดหลายๆอยู่ แปดห้าห้าแปดแต่ว่าก็ได้อยู่ดอกค่ะได้พ่อได้ใส่ได้ซอยอยู่ค่ะ เดี๋ยวงวดนี้คันฝันเด้อแอดสิมาเว้าสู่ฟังเด้อค่ะเพราะว่าพักนี้ฝันแม่น ฝันเขาดีอยู่ ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่แหละค่ะ ล่อเลข มีที่มาพร้อมค่ะ แล้วก็มี เลขมาใหม่เนาะค่ะ ตัวเลขมามาใหม่แนวทางมาใหม่ เพิ่นให้มาหางเดียวค่ะหางเดียวแต่ว่าสิเป็นสามตัวค่ะเดี๋ยว จะเอามาลงให้มือเลขออกเด้อค่ะเศร้ามือเลขออก จังได เอฟ ซี กะอย่าพลาดชมเด้อ พี่น้องค่ะ อย่าพลาดชมของเม็ดเดียว แตกค่ะเน้นไปที่บน ซึ่ง มันสำคัญคือเด็ดมากๆก็คือ มันเป็นสามตัวค่ะสามตัวหางเดียวแตกค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ แอดกะจะขอจบคลิปเท่านี้เด้อค่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะหลักหน่วยของเซียนน้อยพารวยนี่ ปังมากแม่นมาก ค่ะ แคปหน้าจอ นี่แหละค่ะแคปหน้าจอไว้ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่าน เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่งในคลิป อของเซียนน้อยพารวยตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ ขอขอบคุณทุกทุกท่านที่เขามาติดตามเนาะขันบ่มีพี่ไม่น้องกะเซียนน้อยก็อยู่บ่ได้เด้ขันบ่เขามาเบิ่งมาชม ค่ะ ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะ เซียนน้อยก็จะมีแนวทางดีๆมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าค่ะ ก็ถ้าชมคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวค่ะสวัสดีค่ะ